กว่านะท่านผู้ชมนะ ต่อจากคลิปที่แล้ว เราก็เริ่มไปกันก่อนเลยดีกว่า ไปกันเลย มันลื่นปะเออ มันลื่นจริงด้วย โอเค easy นะท่านผู้ชมนะ ผมไม่อ่านอะไรทั้งสิ้นแล้วผมไปเลย มีกระตุกนิดนึง อันนี้อาจจะยาก ไม่ใช่ยากสิ มันช้า มันช้ามากท่านผู้ชม มันช้า อันนี้คืออัด เดี๋ยว อะไรเนี่ย สงสัยเมื่อกี้มือไปโดน เมื่อกี้น่าจะมือไปโดนนะฮะ อยากเป็นไอ้นี่เฉยเลย เดี๋ยว โอเค โอเค เดี๋ยวเปิดอันนี้กัน เดี๋ยวไปซื้อ เยี่ยมแล้วเราผ่านแล้ว ผ่านแล้ว โอ้โอ้ ว้าว เดินดิ โอเค โอเคท่านผู้ชม ผ่านแล้วท่านผู้ชมนะ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว อันนี้แหละ ทางนี้แหละ เดิน เดิน พี่ท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมนะครับ ก็คือผมนั้น เอานะ คือผมนั้นนะ พากกับใกล้กับโทรศัพท์มาก ทำให้ตาผมมันแบบยังไงอ่ะ มันอะไรวะ มันเรียกอะไรสักอย่างนะ อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มา มาสักที มา มา ไปกันเลย โอเค ผ่านละ ยังไม่2นาที ยังไม่2นาที ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นนะท่านผู้ชม อย่ารีบร้อน ว้าว 2นาทีแล้ว โอเค งั้นไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อีกแล้ว 2 นาที จบทุกรอบ ไปกัน บ๊ายบาย